เรื่องที่11ไม่มีที่หลบบาป พระพุทธภาษิตณอันตริเคณสมุท ดะมัชเชณปับบะตานังวิวรังปวิสะนวิชเตโซ ชะคะติปะเดโซ ยัตรัตถิโตมุจเจยะ ปาปะกัมมา แปลความว่า คนที่ทำบาปไว้ จะหนีไปอยู่กลางอากาศก็ตามกลางมหาสมุทรก็ตาม หรือเข้าไปอยู่ในช่องภูเขาก็ตาม ย่อมไม่พ้นจากการให้ผลของบาป ประเทศที่เขาไปอยู่แล้วพ้นจากบาปนั้นไม่มี อธิบายความ ได้กล่าวมาบ้างแล้วแต่ต้นว่า บาปกรรมเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุดมีอานุภาพมากที่สุดสมดังที่พระศาสดาตรัสว่า นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีกำลังใดเสมอด้วยกำลังกรรม เมื่อถึงคราวกรรมจะให้ผลไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมไม่มีกำลังใดต้านทานได้ แม้จะต้านทานก็ต้านทานไม่อยู่เพราะแรงแห่งกรรมเหนือกว่า จะหนีไปอยู่ที่ใดก็ไม่พ้น เพื่อเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ขอเสนอกรรม12มาเพื่อพิจารณาก่อน กรรม12จัดตามกาลที่ให้ผล4 1. ทิฏฐธรรมมเวทนิยกรรม กรรมซึ่งให้ผลในปัจจุบันคือให้ผลในชาตินี้ พ้นชาตินี้ไปแล้วไม่ให้ผล ตัวอย่างเช่นคนทำกรรมบางอย่าง เมื่อได้รับความทุกข์ทรมานทางกายทางใจเพียงเล็กน้อยในชีวิตนี้แล้วก็เป็นอันหมดกัน ไม่ตามไปให้ผลในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป กรณีดังกล่าวนี้พึงเห็นตัวอย่าง คนที่มีความดีมากมีความชั่วเพียงเล็กน้อย หากคนชั่วมากทำความชั่วอย่างเดียวกัน กรรมชั่วนั้นย่อมพาเขาไปนรกได้ พระพุทธองค์ทรงยกตัวอย่างในเรื่องนี้ว่าเปรียบเหมือนเกลือจำนวนเท่ากัน เมื่อใส่ลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆน้ำนั้นกลับกลายเป็นน้ำเค็ม แต่เมื่อเอาเกลือจำนวนนั้นใส่ลงไปในแม่น้ำคงคาน้ำจะไม่เค็มเลย เพราะจำนวนน้ำท่วมเกลือมากนัก ข้อยกเว้นมีอยู่ว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม อาจเปลี่ยนเป็นกรรมอย่างอื่นได้ เช่นอาจแปรสภาพเป็น อุปัชชเวทนียกรรมได้เมื่อตามไปให้ผลในชาติหน้า เปรียบเหมือนคนคนเดียวทำหน้าที่หลายอย่างเขาถูกเรียกชื่อตามหน้าที่นั้นๆในที่นั้นๆ 2. อุปัชชเวทนียกรรม กรรมซึ่งให้ผลในชาติหน้าอันถัดไปจากชาตินี้ 3. อปราประเวทนียกรรม กรรมซึ่งให้ผลในชาติต่อไปไม่มีกำหนด สบโอกาสเมื่อไรให้ผลเมื่อนั้น ซึ่งท่านเปรียบเหมือนสุนัขไล่เนื้อ ทันเข้าที่ใดกัดที่นั้น กรรมนี้มีโอกาสมากกว่ากรรมอื่นๆให้ผลอยู่เรื่อยไปจนกว่าจะหมดกำลังของมัน กรรมชนิดนี้จะไล่ตามผู้ทำอยู่เสมอ บางคราวก็ทิ้งระยะไกลบางคราวก็เข้ามาใกล้มากจนทำให้บุคคลผู้นั้นฝันดีหรือฝันร้าย ที่เรียกว่ากรรมนิมิต คือกรรมดีกรรมชั่วจะให้ผลมีเงามาให้เห็นก่อนในความฝัน คนฉลาดจึงหมั่นสั่งสมกรรมดีไว้เสมอเพื่อให้กำลังแก่ เนื้อให้มีกำลังวิ่งได้ไกล เพื่อสุนัขคือกรรมชั่วตามไม่ทัน สิ่งที่เราเรียกกันว่าเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้ายนั้น ซึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นครั้งคราวก็ถืออิทธิพลของกรรมชนิดนี้เอง 4. อโหสิกรรม กรรมที่ไม่ให้ผลอาจเป็นเพราะคอยนานเกินไป ไม่ได้โอกาสให้ผลจนหมดอายุไปเอง หรืออีกนัยหนึ่งให้ผลจนเพียงพอแล้วหมดกำลังลง ไม่มีอานุภาพในการให้ผลอีกต่อไป กรรมชนิดนี้ท่านเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่เก่าเกินไปหมดคุณภาพหมดอายุ หรือเมื่อยาแก้โรคที่เก็บไว้นานเกินไปไม่มีประสิทธิภาพในการบำบัดโรคอีก จัดตามหน้าที่ 4 1. ชนกกรรม กรรมที่ก่อกำเนิดส่งให้เกิดในภพต่างๆอาจเป็นกำเนิดดีหรือกำเนิดเลว กรรมนี้เปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิดทารก บุคคลจะเกิดในที่ดีหรือชั่วก็ด้วยอานุภาพของกรรมนี้ พอให้เกิดแล้วก็หมดหน้าที่ของตน 2. อุปถัมภกกรรม กรรมผู้ช่วยเหลือคืออุปถัมภ์ กรรมนี้เปรียบเหมือนพี่เลี้ยงนางนมถ้าได้กำเนิดดีกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น ถ้าได้กำเนิดชั่วกรรมนี้จะช่วยไปทางชั่ว รวมความว่าเหมือนพี่เลี้ยงดีและชั่ว ตัวอย่างบุคคลบางคนมีกำเนิดมาดีแล้วในชาตินี้ก็ทำดีต่อไป กรรมดีของเขาในปัจจุบันนั้นเป็นอุปถัมภกกรรม ช่วยสนับสนุนให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนเกิดมาในกำเนิดไม่ดี เพราะชนกกรรมไม่ดีมาในชาตินี้ทำความไม่ดีซ้ำเขาอีกกรรมในปัจจุบันของเขาเป็น อุปถัมภกกรรมส่งเสริมให้เขาตกต่ำหนักเข้า 3. อุปีฬกกรรม กรรมบีบคั้น นี่ก็เหมือนกันมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ตรงกันข้ามกับกรรม ประการที่สอง ตัวอย่างคนเกิดมาดีเพราะชนกกรรมดี แต่เมื่อเกิดมาแล้วทำแต่ความชั่ว กรรมชั่วจะกดบุคคลนั้นให้ตกต่ำลง กรรมนั้นเรียกอุปีฬกกรรม บางคนได้กำเนิดไม่ดีแต่เมื่อเกิดมาแล้วมีความพยายามดี มันสั่งสมกรรมดีกรรมดีของเขานั้นจะบีบคั้นความไม่ดีเก่าให้หมดไป กรรมใหม่ที่ดีของเขาโผล่เด่นขึ้นมา 4. อุปฆาตกรรมหรือ อุปัเฉทกกรรม กรรมตัดรอนอันนี้เป็นกรรมหนักตัดรอนได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ตัวอย่างทางฝ่ายชั่วเช่นอนันตริยกรรม5คือการฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนพระโลหิตห่อ และการทำสงฆ์ให้แตกจากกัน บุคคลทำกรรมนี้แล้วย่อมหมดโอกาสบรรลุมรรคผลในชาตินี้และเป็นอันแน่นอนว่าความดีอย่างอื่นไม่อาจคุ้มครองได้ เขาจะต้องตกนรกโดยไม่ต้องสงสัย ตัวอย่างทางฝ่ายดีเช่นผู้ได้ฌานสมาบัติซึ่งถือว่าเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศล ตราบใดที่ฌานยังไม่เสื่อมความชั่วอย่างอื่นไม่อาจทำลายเขาได้ ฌานกรรมนั้นตัดรอนวิบากแห่งอกุศลอื่นเสียสิ้น หากฌานไม่เสื่อมเขาจะต้องไปพรหมโลกอย่างแน่นอน สูงขึ้นไปกว่านั้นหากเขาได้บรรลุอรหัต ผล อรหัตผลนั้นย่อมตัดรอนวิบากแห่งกรรมอื่นเสียสิ้น เมื่อพระอรหันต์นั้นละเบญจขันธ์นิพพานแล้วกรรมชั่วทุกอย่างก็หมดโอกาสติดตามเป็นอโหสิกรรมไปหมด นี่คือลักษณะของอุปฆาตกรรมหรืออุปเฉทกกรรม พูดอย่างโลกโลกอย่างมองเห็นง่ายเช่นคนขอทานที่กลับเป็นเศรษฐีหรือกลับเป็นคนยากจนนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของอุปฆาตกรรม จัดตามแรงหนักเบาสี่ 1. ครุกรรม กรรมหนัก ฝ่ายชั่วคืออนันตริยกรรม มีค่ามารดาเป็นต้นดังกล่าวแล้ว ฝ่ายดีคือมหคตะกุศลจิต ได้แก่ฌานอภิญญาหรืออรหัตมรรคอรหัตผล 2. อาจินกรรม กรรมที่ทำจนเคยชินคือทำเสมอๆทำมากทำเป็นประจำ เรียก พหุลกรรมก็มี กรรมนี้เมื่อให้ผลย่อมให้ผลยาวนานยืดเยื้อทั้งฝ่ายดีและฝ่าย ทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดี กรรมนี้มักก่อให้เกิดเป็นชนกกรรมในส่วนหน้าที่แต่มีข้อยกเว้นคือไม่แน่เสมอไป กรรมนี้เองที่มักกลายเป็นนิสัยอุปนิสัยหรือวาสนาของคนที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า a man's second nature การกระทำบ่อยกลายเป็นความเคยชินจนเป็นลักษณะประจำของบุคคลผู้นั้น อุปนิสัยของมนุษย์จะดีหรือเลวขึ้นอยู่กับกรรมชนิดนี้ 3. อาสันนกรรม กรรมที่บุคคลทำเมื่อจนตายกรรมนี้มักให้ผลก่อนเพราะใกล้ปฏิสนธิ จิตย่อมหน่วงเหนี่ยวเอากรรมนี้ไว้ในขณะจุติ คือเคลื่อนจากภพเก่า และถือเอาภพใหม่คือปฏิสนธิ การให้ผลก่อน ของกรรมนี้ วงเล็บเปิดแม้จะมีกำลังน้อยเพราะเป็นกรรมเล็กน้อยวงเล็บปิด ท่านเปรียบเหมือนวัวยืนอยู่ปากคอกแม้จะเป็นโคแก่มีกำลังน้อยแต่เมื่อประตูคอกเปิดออกโคนั้นย่อมเดินออกก่อนเพราะอยู่ปากคอก ถ้ามันไม่ออกวัวอื่นๆที่อัดกันแน่นอยู่ในคอกก็จะต้องดันออกมา เพราะตัวอื่นๆก็อยากออกเหมือนกัน เปรียบเหมือนรถยนต์ติดไฟแดงก็ได้ พอไฟเขียวที่ป้อมไฟเปิดขึ้น รถยนต์คันหน้าย่อมต้องออกไปก่อนแม้จะกำลังน้อยก็ตาม กรรมนี้มีกำลังเพลาเมื่อให้ผลแล้วก็มักหมดกำลัง กรรมอื่นที่มีกำลัง กว่าวิ่งออกหน้ากรรมที่มีกำลังสม่ำเสมอคืออาจินกรรม ก่อนตายท่านจึงสอนให้ระลึกถึงกรรมดีเพื่อจิตจะได้หน่วงเอาความดีไว้ จากได้ปฏิสนธิในกำเนิดดีอย่างน้อยชั่วระยะหนึ่ง ถ้าจิตไปหน่วงเหนี่ยวเอากรรมชั่วไว้ย่อมต้อง ปฏิสนธิในกำเนิดชั่ว 4. กตัตตากรรมหรือกตัตตา วาปนกรรม กรรมสักแต่ว่าทำ ท่านหมายถึงกรรมที่ทำโดยไม่ได้มีเจตนา กรรมนี้มีผลเบาที่สุดจะให้ผลก็ต่อเมื่อกรรมอื่นๆไม่มีกำลังจะให้ผลอีกแล้ว ที่จัดกรรมนี้เข้าเป็นกรรมอย่างหนึ่งด้วยก็เพราะ การกระทำโดยไม่เจตนาบางอย่างมีผลเป็นทุกข์และสุขแก่ผู้อื่นได้เหมือนกัน เช่นโยนก้อนหินไปโดยไม่เจตนาจะให้ถูกใคร แต่เมื่อไปถูกใครเข้าคนนั้นไม่พ้นเจ็บ กรรม12แบ่งเป็น3หมวดมีข้อความโดยย่อดังพรรณนามานี้ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านพิจารณา และคงจะมองเห็นว่าชีวิตของคนเราจะดีชั่วสุขทุกข์ก็ไม่พ้นกรรม ชีวิตทั้งชีวิตมีกรรมชักใยอยู่โดยตลอด เนื่องจากกรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมาก ผู้มีญาณน้อยยาก ที่จะมองเห็นโดยตลอด มักจะติดขัดอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง ทางที่ดีสำหรับพุทธศาสนิกก็คือเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อน ขืนคิดเองอาจเป็นบ้าได้ เพราะท่านว่า เรื่องกรรมเป็นเรื่องไม่ควรคิดอย่างหนึ่ง วงเล็บเปิดกรรมวิปากะวิสโยอจินเตโย วงเล็บปิด ญาณของคนธรรมดาไม่อาจมองข้ามภพข้ามชาติไปได้ ระยะที่มองเห็นก็สั้นเกินไป ชีวิตเพียงชาติเดียวของมนุษย์ก็สั้นเกินไปไม่พอพิสูจน์กรรมโดยตลอดได้ เหมือนดูหนังหรือละครเพียงตอนเดียว ทำให้พิศวงเป็นกำลังเพราะรู้เรื่องไปตลอด ที่ท่านผู้รู้เรื่องตลอดบอกไว้บางท่านก็เชื่อบางท่านก็ไม่เชื่อบางท่านก็เชื่อครึ่งเดียว ผลประโยชน์จากการศึกษาเรื่องกรรม การศึกษาเรื่องกรรมโดยละเอียดนั้นอย่างน้อยที่สุดทำให้เราไม่ยอมตนให้อยู่ภายใต้อำนาจของความผิดหวัง เราไม่มองโลกและชีวิตอย่างคนสายตาสั้นหรือคนคิดสั้น แม้เราจะผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เราก็เชื่อมั่นว่าผลของกรรมของเรา ไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงในชาตินี้เพียงชาติเดียว นอกจากนี้ทำให้เราสร้างความหวังขึ้นในชีวิตไม่ท้อแท้ง่าย เรามีความหวังอยู่เสมอว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งกรรมดีที่เราทำไว้จะต้องสนองเรา การเชื่อเรื่องกรรมทำให้เรากลัวความชั่วแม้ไม่มีใครเห็นและทำให้เรามั่นคงในความดีกล้าทำความดีแม้ไม่มีใครเห็นเช่นกัน เพราะถึงอย่างไรผลของกรรมย่อมฟ้องอยู่เองว่า เราได้ทำกรรมดีหรือกรรมชั่วมาเพียงใด บางท่านจึงกล่าวว่า ชีวิตมนุษย์เป็นสนามทดลองแรงกรรม พระพุทธภาษิตเรื่องกรรมที่ยกมากล่าวเบื้องต้นนั้นพระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภชนสามพวกมีเรื่องย่อดังนี้ ดำเนินความว่า ภิกษุหลายรูปเดินทางมาเฝ้าพระศาสดาที่เชตวนาราม เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านเลื่อมใสนิมนต์ให้ฉัน ก่อนฉันภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้แสดงธรรมให้ฟังก่อน เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาภาษาทะของทายกผู้ถวาย ขณะที่ชาวบ้านนั่งฟังธรรมอยู่นั่นเอง ไฟจากเตาไฟของหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นติดชายคา เสวียนหญ้าอันหนึ่งถูกไฟไหม้และลมพัดปลิวขึ้นจากชายคาลอยอยู่ในอากาศ ขณะนั้น กาตัวหนึ่งบินมาสอดคอเข้ามาในเสวียนหญ้า เกลียวหญ้าพันคอไหม้ตกลงมากลางบ้าน ภิกษุทั้งหลายได้เห็นแล้วคิดว่า กรรมนี้หนักหนอเสวียนหญ้าลอยขึ้นไปพันคออากาในอากาศไหม้แล้วตกลงมา เว้นพระศาสดาเสียแล้ว ใครเล่าจะรู้กรรมที่กานี้เคยทำแล้ว เราจะทูลถามพระศาสดา ดังนี้แล้วลาชาวบ้านจากไป มุ่งหน้าสู่เมืองสาวัตถี ภิกษุอีกพวกหนึ่งต้องการไปเฝ้าพระศาสดาที่เมืองสาวัตถีเหมือนกันโดยสารเรือไป เรือหยุดนิ่งในมหาสมุทร คนชาวเรือปรึกษากันว่า คงจะมีคนกาลกันนี คือคนชั่วอยู่ในเรือนี้จึงจับสลากกัน สลากไปตกอยู่แก่ภรรยาในเรือซึ่งยังสาวสวยและอายุยังน้อย คนทั้งหลายต้องการเอาใจในเรือจึงให้จับสลากใหม่ สลากไปตกแก่ภรรยาในเรือถึง3 ครั้ง พวกลูกเรือและคนโดยสารมองหน้าในเรือเหมือนจะถามว่า จะเอาอย่างไรกันนาย ในเรือตรองแล้วจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจให้คนทั้งปวงพินาศลงเพราะคนคนเดียว ข้าพเจ้าจึงสละหญิงนี้ ขอท่านทั้งหลายจงทิ้งเธอลงในมหาสมุทรเถิด คนทั้งหลายจับหญิงนั้นเพื่อโยนลงน้ำ เธอผู้อันมรณะภัยคุกคามแล้วร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ในเรือสั่งลูกเรือว่าจงเปลื้องอาภรณ์ของเธอออกซะก่อนใส่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์เอาผ้าเก่าๆให้เธอนุ่ง อันหนึ่งข้าพเจ้าไม่อาจเห็นความทรมานของเธอบนผิวน้ำได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเอาหม้อทรายผูกเชือกเข้าแล้วผูกติดกับคอของเธอเพื่อได้จมลงไปทีเดียว จงทำอย่าให้ข้าพเจ้าเห็น ลูกเรือได้ทำตามนั้น นางนั้นได้กลายเป็นเหยื่อของปลาแล้วเรือได้แล่นไปอย่างปกติ ภิกษุทั้งหลายเห็นเรื่องนี้แล้วคิดว่ายกเว้นพระศาสดาเสีย ใครเล่าจักรู้อดีตกรรมของหญิงนี้ เราจะทูลถามความเรื่องนี้กับพระศาสดาที่เมืองสาวัตถี ภิกษุอีก7รูป ไปจากชนบท มุ่งหน้าสู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระศาสดา เดินทางมาค่ำลงณที่แห่งหนึ่งเข้าไปขออาศัยวัดแห่งหนึ่งพักนอน ใกล้วัดมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง มีเตียง7เตียง ภิกษุเจ้าของถิ่นจัดให้พักในถ้ำนั้น ตอนกลางคืนหินก้อนใหญ่กลิ้งลงมาปิดปากถ้ำ ภิกษุเหล่านั้นออกไม่ได้ พวกภิกษุเจ้าของถิ่นช่วยกันผลักก็ไม่ออก ภิกษุเจ้าของถิ่นประกาศให้ชาวบ้านถึง7ตำบลรอบๆนั้น มาช่วยกันผลักก็ไม่ออก ภิกษุ7รูปนั้นติดอยู่ในถ้ำ7วันถูกไฟคือความหิวแผดเผาอย่างหนัก ได้รับทุกขเวทนากล้าเกือบจะหมดอะไรในชีวิต พอวันที่7หินก้อนนั้นก็เคลื่อนย้ายออกไปเอง พวกภิกษุออกจากถ้ำได้คิดว่า บาปกรรมของพวกเรานี้เว้นพระศาสดาเสียแล้ว ใครเล่าจะรู้ พวกเราจักทูลถามพระศาสดา ดังนี้แล้วมุ่งหน้าไปเมืองสาวัตถี ภิกษุเหล่านั้นทั้ง3พวกมาพบกันในระหว่างทาง รู้ความประสงค์ของกันและกันแล้วเข้าเฝ้าพระศาสดา ทูลถามถึงข้อข้องใจของตนตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. กรรมเก่าของกา พระศาสดาตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาลชาวนาผู้หนึ่งฝึกโคของตนในเมืองพาราณสี แต่ไม่อาจฝึกได้ เพราะโคนั้นเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วหยุดเสีย เมื่อเขาตีให้ลุกขึ้นมันเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้ว หยุดเสียอีก มีหลายคนกล่าวว่าคนอินเดียไม่เบียดเบียนสัตว์และนับถือวัวว่าเป็นพาหนะของพระเจ้า แต่เท่าที่ข้าพเจ้าได้เห็นมาคนอินเดียใช้สัตว์ทารุณเหลือเกินทั้งวัวม้าและลาใช้งานหนักมาก บางตัวล้มลงขณะที่ลากเกวียนอยู่เพราะหนักและเหนื่อยเหลือเกินจนทนไม่ไหว ถึงกระนั้นเจ้าของก็ยังตีให้เดินต่อไป บางตัวลากเกวียนจนหนังคอเปื่อยไปหมด อย่าพูดเพียงสัตว์เลย แม้คนชั้นกรรมกรก็ทำงานหนักเกินไปผู้เขียน เขาโกรธมากกล่าวว่า ต่อไปนี้มึงจงนอนให้สบายเถอะ ดังนี้แล้วเผาวัวนั้นทั้งเป็น โคถูกไฟคลอกตายในที่นั้น ชาวนาผู้นั้นเกิดในนรกนานขึ้นจากนรกมาเกิดเป็นกาถูกไฟคลอกตาย7 ครั้งแล้วด้วยเศษกรรมที่หลงเหลือ 2. กรรมเก่าของภรรยาในเรือ ในอดีตกาล ภรรยาในเรือเป็นบุตรีของคหบดีคนหนึ่งในเมืองพาราณสี นางทำงานทุกอย่างด้วยตนเองเช่นตักน้ำซ้อมข้าวปรุงอาหารเป็นต้น นางเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งมันรักนางมากนั่งดูนางทำกิจต่างๆอยู่ตลอดเวลาไม่เคยห่างเลย เมื่อนางนำอาหารไปให้สามีที่นาหรือไปเก็บผัก สุนัขนั้นจะตามไปด้วยทุกหนทุกแห่ง จนพวกหนุ่มๆล้อกันว่าแน่พ่อเว้ยพรานสุนัขออกแล้ว วันนี้พวกเราต้องได้กินข้าวกับเนื้อเป็นแน่ หลายครั้งเข้า นางขวยเขินเพราะคำพูดของคนเหล่านั้น จึงเอาก้อนดินบ้างถอนไม้บ้างไล่ตีให้มันจากไป มันไปได้หน่อยหนึ่งก็หวนกลับมาหานางอีก ทราบว่า ในชาติที่สามนับจากชาติปัจจุบันไป สุนัขนั้นเคยเป็นสามีของนาง มันจึงไม่อาจตัดความรักได้ จริงอยู่บุคคลที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏอันกำหนดได้ยากนี้ คนที่ไม่เคยเป็นสามีภรรยากันนั้นย่อมไม่มี คือไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นสามีภรรยากัน อย่างไรก็ตามคนที่เป็นญาติกันในชาติที่ใกล้ ย่อมมีความรักอันแน่นแฟ้นกว่า ด้วยเหตุนี้สุนัขนั้นจึงไม่อาจตัดความรักในนางได้ วันหนึ่ง นางเอาอาหารไปให้สามีที่นา เอาเชือกไปด้วย เมื่อให้อาหารแก่สามีแล้วเอากระออมเปล่า ไปยังท่าน้ำแห่งหนึ่ง เอาทรายใส่จนเต็มแล้วเอาปลายเชือกผูกเข้ากับปากหม้อ เรียกสุนัขเข้ามาใกล้ มันดีใจว่า นานเหลือเกินแล้วไม่เคยได้ยินเสียงอันแสดงความปราณีอย่างนี้จากนายของมันเลย จึงกระดิกหางเข้าไปหาอย่างมีความสุข นางเอาปลายเชือกข้างหนึ่งผูกคอหมา แล้วผลักกระออมลงน้ำ สุนัขนั้นก็ถูกดึงลงน้ำด้วย มันจมน้ำตาย ด้วยกรรมนี้นางหมกไหมอยู่ในนรกนาน เพราะเศษคำที่เหลือจึงถูกถ่วงน้ำด้วยหม้อทรายมาถึง100 ชาติแล้ว 3. กรรมเก่าของภิกษุ7 รูป ในอดีตกาลเด็กเลี้ยงโค7 คนในเมืองพาราณสี เที่ยวเลี้ยงโคอยู่คราวละ7 วันใกล้ดงแห่งหนึ่ง วันหนึ่งพวกเขาได้พบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่งจึงชวนกันไล่ตาม เหี้ยวิ่งหนีเข้ารูในจอมปลวก พวกเด็กคิดว่าจะมาจับพรุ่งนี้ จึงช่วยกันเอาใบไม้อุดรูทั้ง7 รูแล้วจากไป วันรุ่งขึ้น เด็กพวกนั้นไปเลี้ยงวัวเสียที่อื่นลืมเสียสนิทว่าอุดรูเหี้ยไว้ พอวันที่7จึงกลับมาที่เดิมอีกจึงนึกได้ ช่วยกันเอาใบไม้ออก เหี้ยอดอาหารอดน้ำเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกคลานต้วมเตี้ยมออกมา พวกเด็กรู้สึกสงสารจึงไม่ได้ทำร้ายมัน ปล่อยมันไป เด็กพวกนั้น มิได้ไหม้ในนรกเพราะไม่ได้ฆ่าเหี้ย แต่ได้ถูกขังครั้งละ7 วัน อดข้าวอดน้ำมา14 ชาติแล้ว เด็กเลี้ยงโค7 คนนั้นคือภิกษุ7 รูปที่มาติดอยู่ในถ้ำนั้นเอง ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามขึ้นว่า สถานที่ที่พ้นจากกรรมไม่มีหรือ พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย บรรดาที่ทั้งหลายมีอากาศเป็นต้น ไม่มีที่ใดเลยที่จะหลบผลของกรรมได้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าณอันตริเคณสมุทดมัชเชเป็นอาทิ